เกิดการ ทะเลาะวิวาทกันนี่ท่านจะหมดสิทธิ์นะครับ ลงทำลงแข่งขันเลยนะครับท่านหมดสิทธิ์เลยนะครับ ตลอดทัวร์นาเมนต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอให้
มาชมเกมกันครับ โอเคครับผมพูดแทรกแล้วนะครับอาครับ
พวกเรา
เล่นแล้วครับแต่ด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับเขี่ยก่อนครับมาในชุดแดงนะครับแดงขาวนะครับส่วนทางด้านอิสลามวิทยาลัยมาเขียวขาวนะครับ
ช่วยกัน ดูช่วยกันเชียร์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับทุกคนนะครับ
บอลของ ทางด้านอัสสัมชัญธนบุรีครับไหลมาครับธนพัฒน์วิทยาสงฆ์มาที่เทพิทักษ์เทพิทักษ์ได้ลากดากสับสับ จะหนียังไม่ได้ครับ ดูยังนิ่งอยู่นะครับเกมรับตัวต่อตัวเนี่ยผ่านยากเหมือนกันครับอิสลามวิทยาลัยครับ ตรงนี้ให้มาดัก มาชิงได้ครับวนหนีมาครับทางด้าน ดูแล้วจะลุยครับพีรดาให้กับพลธรแล้วคืนพีรดาพีรดาแล้วตวัดแต่หนีแล้วเข้ากับโทษจิ้มแล้วหนึ่งศูนย์เลยโอ้โห พีรดาราชสวัสดิ์ครับน้องอ้วนของเราครับ น้องอ้วนของพี่ๆโอ้ผิวเหลือเกินครับไปจังหวะนี้ หนึ่งศูนย์ครับออกนำเลยครับนาทีที่ยี่สิบครึ่งทางรีเพย์กันหน่อยครับ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า
จังหวะ พลธร
นายธีรดา
รัตนาจันทร์ไหลให้นะครับ
ลาภสวัสดิ์
ดูครับเกี่ยวแล้ว จิ้มหนีผู้รักษาประตูครับ ก็ติดตามรับชมได้นะครับถ่ายทอดสด ฟุตบอลนะครับกองทัพอากาศนะครับชิงถ้วยผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ เราถ่ายตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายนะครับทั้งสองรุ่นครับสิบหกและสิบแปดครับติดตามได้ที่เพจดาวรุ่งนะครับแล้วก็ YouTube Channel ของมอมวอมได้เลยนะครับ ตรงนี้ยกมาพลธรรัตนาจันทร์หายไปพักใหญ่ครับพลธรคือตรงนี้โดนเกี่ยวล้มลงไปผู้ตัดสิน โอ้โห เป่าจุดโทษเลยครับ มั่นใจด้วยครับจานชี้เลยครับ มาโดนจุดโทษตรงนี้ครับ เดี๋ยวไป พิชเยศครับเล่นกับ ทางด้านพลธรรัตนาจันทร์ครับเนี่ย ขาเกี่ยวเนี่ยนะครับเหมือนขัดขวางการเล่นครับ จังหวะจะไปเล่นของพลธรครับแล้วก็ขอยิงเองด้วยครับอาครับ ผู้ตัดสินเป่าเลยครับ พลธรรัตนจันทร์เรียบร้อยครับหลงทางครับผู้รักษาประตูครับ สองศูนย์ครับ เรียกจุดโทษเองแล้วก็ลุกขึ้นมายิงเองครับพงศธรรัตนาจันทร์ครับดูรีเพย์ครับก้าวมาวิ่งมาแปรตรงนี้ หลงทางเลยครับ
เยี่ยมเยี่ยมบอกแล้วให้แหว่งแล้วแหละ เยี่ยมเยี่ยมเต๋ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยดีใจกับเพื่อนหน่อยเฮ้ย
บอกอ่านเกมดีๆบอกอ่านเกมกันดีๆ
ลายเลยบอก
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิธีฝากมันแล้ววิธีมาพื้นที่ตัวเองอ่ะ
เปิดโค้งมาเสาไกลแล้วคนเดิมเลยอุ้ยลูกนี้ไม่เข้าครับ โอ้ แล้วกรวิทย์ ลูกนี้หม่งเป็น action สุดท้ายของเกมนี้ครับ
ครับ หมดการแข่งขันนะครับบอกต้องบอกว่า
เดี๋ยวดูภาพช้า จังหวะได้หม่งครับ
คู่แรกวันนี้นะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเอาชนะ
ถอยหลังมาโอ้แล้วคนเดียวเลยครับหม่งโอ้ยชนเสาครับลูกนี้
โรงเรียนอิสลามวิทยาลัยไปด้วยผลประตู
โอ้สาวตูนี้ได้แค่มองแล้วจังหวะถอยหลังลงมาแล้ว
สองประตูต่อหนึ่ง ครับคู่ต่อไปนะครับ
ได้หม่งคนเดียวเลยครับ
โรงเรียน
แล้วก็พร้อมกับเสียง
เตรียมอุดม
สัญญาณเป่าจบเกมครับ
พัฒนาการนะครับเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการฉะเชิงเทรานะครับ
ดูจังหวะขึ้นอีกทีครับนี่ครับ
พบกับโรงเรียนสูงเม่นชนุปถัมภ์นะครับ
ชน
ขอให้นักกีฬาตัวจริงเพจตัวจริงทั้งสองทีมนะครับพบผู้ตัดสินได้เลยนะครับ
จบเกมครับ ของทีมเป็นทางด้านโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับเอาชนะทางด้านโรงเรียนอิสลามวิทยาลัยไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ